จากวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะ ครั้งนี้ละออฟาร์มเนี่ยได้มาเที่ยวอำเภอบางซ้าย ได้มาดูฝรั่งบางซ้ายเขา ตอนมาเนี่ยก็มาแบบนี้แหละ เห็นอะไรไหม เนี่ยสองข้างทางเป็นแบบนี้เลยนะ งงมาก นี่อำเภอบางซ้ายนะ แล้วก็ปีนี้น้ำแถวแถวบ้านเราอ่ะไม่ค่อยมีนะ ถามว่าล้นตลิ่งไหม ยังไม่ล้นตลิ่งนะ แต่ฝั่งเนี้ยทำไมเขาท่วมขนาดนี้ก็ไม่รู้ แต่ยังดีนะ ที่ถนนมันยังไม่ท่วม ถามว่าสูงไหม น้ำน่ะมันคงสูงแหละ แต่มันปริ่มถนนขนาดนี้อ่ะ ลองดูเดี๋ยวเห็นปะ นี่นั่งบนรถนะ แต่ว่ามันไม่ได้ท่วมถนนนะ มันก็ปริ่มๆอยู่แหละ ห่างกันสักคืบเดียว ไม่รู้ว่าทำไมน้ำมันถึงมาฝั่งนี้เยอะแยะ ไอ้บ้านที่เขาอยู่ไกลๆนู่นนะเห็นไหม มันก็คงลำบากพอสมควรแหละ แต่งงไง แถวฝั่งบางบานบางส่วนนะ ไม่ใช่ทั้งหมด บางส่วนแถวบ้านเราเนี่ยมันไม่ค่อยมีน้ำหรอกนะ แต่ฝั่งนี้เขาน่าสงสารมาก นี่ถ้าเกิดฝั่งเราท่วม ฝั่งนี้คงมิดหัวบนถนนแน่ๆเลยล่ะเนี่ย ที่มันท่วมเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันท่วมเพราะเขาผันน้ำมา หรือว่าเขาไม่ปล่อยน้ำไป หรือว่ามันท่วมเป็นปกติ เราก็ไม่รู้จะหาสาเหตุจากอะไร แต่น่าสงสารเขามากเลยนะ เพราะว่ามันเหมือนอยู่เกาะยังไงอย่างนั้นเลย น้ำท่วมปี 2566 เนี่ย น้ำมันก็ไม่ได้มากอย่างที่คิดนะ แต่ทำไมทางนี้เขาท่วม นั่นแสดงว่าช่วงที่น้ำเยอะๆเนี่ย ฝั่งเนี้ยไม่เหลือหลอแน่ๆเลย แต่สวนฝรั่งเนี่ยเขาอยู่ได้อย่างไร ก็มาถามเขา เขาบอกว่าเขาทำดินคันดินกั้นน้ำเนี่ยมันสามารถกั้นน้ำได้จริงๆนะ เขาลงทุนไปเป็นแสน เพื่อยกคันล้อมสวนฝรั่งเขาไว้ มันก็อยู่ได้ เขาบอกว่าเมื่อปีที่แล้วน้ำมันท่วมถนน เขาต้องขนฝรั่งลงเรือไปนะ แล้วก็เอาไปขึ้นที่หน้าอำเภอเขา แล้วก็ต่อรถเอามาขายที่ศาลากลาง โอ้โห ทรหดอดทนมาก ระยะทางเกือบ 60 กิโล นับถือในความอดทนจริงๆนะ ละออฟาร์ม